ใครที่กำลังมองหาร้านเติม Robux และกด gift gamepass ได้ราคาถูกนะครับ ผมขอแนะนำนี่เลยนะครับ kawiP Shop มีบริการรับเติม Robux แท้และมีบริการกด gamepass map ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits Anime Adventure Blue Lock Rivals นะครับ และยังมีบริการฟาร์ม map ต่างๆ อีกด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะผมวันนี้ผมแบบนะ วันนี้นะผมจะมานะครับสรุปอัปเดตต่อไปนะครับที่กำลังจะอัปเดตนะครับคือเกม spoil เร็วมากนะครับคือเกมเพิ่งอัปเดตซาเอะเมื่อวานนะวันนี้มี spoil อัปเดตหน้าแล้วนะคือไวมากนะแบบ นะมานะเพื่อการเสียเวลาจะมาพูดถึงอัปเดตกันเลยแล้วกันนะคือ แอดมินเนี่ยเพิ่งลงก่อนหน้านี้นิดนึงนะแป๊บเดียวเองนะคือแทบจะไม่ต่างจากที่ผมอัดเลยนะเดี๋ยวผมย้อนให้ดูนะคือเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะด้านล่างเหมือนเดิมเลยนะครับ ซึ่งอัปเดตตัวนี้เนี่ยนะครับจะเป็นอัปเดตคือ Neo egoist league อิซางินะครับแล้วก็ตัวของคุโรนะนั่นเองนะครับเป็นสไตล์ใหม่ทั้งสองอันนะครับ ซึ่ง มาในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง เวลา ห้าทุ่มนะครับ โอเคนะครับเสาร์ที่ ยี่สิบสอง เวลา ห้าทุ่มนะครับ แล้วก็ในอัปเดตนี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่าเขาจะ add ตัวของ Neo egoist league อิซางินะครับ ซึ่ง Neo egoist league เนี่ยนะครับจะเป็นสไตล์พิเศษนะครับ ก็คือจะเป็น New Style เลยนะครับ คือจะไม่ใช่สไตล์อิซางิปัจจุบันที่อยู่ในเกมนะที่เป็นระดับ rare นะครับ คือจะเป็นสไตล์แยกออกมาของอิซางิอีกอันหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ คือจะไม่ใช่สไตล์เดิมนะทุกคนไม่ต้องไปเก็บไว้นะครับ คือมันเป็นสไตล์ใหม่นะครับ แล้วก็ตัวของคุโรนะรันเซนะครับ เป็นตัวสไตล์ใหม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีการ fix อะไรต่างๆนะมาบาบาแล้วเขาก็บอกว่าเหมือนได้ได้ข่าวข่าวบอกว่าโคเราจะหยุดว่าแบบโพสต์ประมาณว่าแบบเออว่าจะมีการ add The Emperor นะครับ The Emperor ก็คือ จักรพรรดิก็คงหมายถึงไกเซอร์แหละทุกคนนะครับ คือง่ายๆคือเขาจะบอกว่าไกเซอร์เราอย่าหวังนะว่าจะนะ ก็ ไกเซอร์นี่พวกผมรอกันมาตั้งแต่เกมเปิดแรกๆนะนะครับจนตอนนี้นะ อันนี้น่ะเราเราจะมาคาดเดากันแล้วกันนะครับ เสียง donate มัน bug อะทุกคน มันโปรแกรมอัดผมอยู่ดีมันดูดเสียง donate มาจากไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเมื่อกี้เสียง donate จะดังนิดนึงนะครับ โอเคนะครับก็คือเราจะมาคาดเดากันแล้วพูดคุยกันนิดนึงก่อนแล้วกันนะครับคือตัวอัปเดตตัวนี้เนี่ยพูดตามตรงนะครับว่ามันไม่มีข้อมูลเลยเลยนะครับคือ แอดมินเพิ่งแจ้งนะครับแต่ว่าเออเดี๋ยวแป๊บนึงผมย้อนแป๊บนึงผมลืมพูดอย่างหนึ่งนะครับคือในรูปทุกคน ชัดเจนนะครับทูกันไดเรกวาเล่แน่นอนนะครับคือทูกันไดเรกวาเล่มาแน่นอนนะครับ skill คือคือเนี่ยแน่รูปขนาดนี้ทุกคนยังไงก็ต้องมีทูกันอ่ะนะครับไม่มีคือโคตรจบอ่ะยังไงก็มีนะครับ โอเค มานะครับเราจะคืออย่างที่ผมบอกไปข้อมูลในอัปเดตตัวนี้เนี่ยมันยังไม่แน่ชัดมันไม่มีอะไรแน่ชัดเลยนะเพราะว่าเกมเพิ่งปล่อยมันเป็น spoil แบบ leak นานมากนะครับ leak เป็นอาทิตย์เลยนะครับมานะครับเราจะมาพูดคุยและคาดเดาระดับกันดีกว่านะครับตัวของอิซางินะครับซึ่งมันจะไม่ใช่อิซางิตัวนี้นะทุกคนอิซางิตัว rare ตัวนี้ จะไม่เกี่ยวกับตัวนี้เลยนะครับคืออิซางิตัวนี้ก็ยังเป็นอิซางิเหมือนเดิมนะแต่ว่า เดี๋ยวมันจะมี add ตัวใหม่เป็น Neo egoist league อิซางินะครับซึ่งการคาดเดาผมเนี่ยผมเดาไว้ว่า เอ่อไม่ Mythic ก็ Legend ทุกคนนะผมคิดว่าน่าจะระดับนั้นนะ แล้วก็ อืมตอนนึงนะผมคาดเดา skill เล่นๆ ที่แน่มี Two Gun Direct Volley นะครับ แล้วก็ เอ่อเอ้ย Meta Vision อืมนะครับ Meta Vision น่าจะมีนะครับ ตัวของอิซางิโหถ้า Neo Egoist League อิซางิไม่มี Meta Vision ก็กระไรอยู่นะนะครับ ซึ่งการคาดเดาของผม ผมเดาไว้แล้วกันนะว่าอิซางิเนี่ยนะครับไม่ Legend ก็ Mythic เอ้ยเออนั่นแหละผมพูดสลับไม่ Mythic ก็ Legend นะครับ ก็ต้องรอดูนะครับว่าอะไรยังไงนะ ซึ่งผมรู้สึกว่าถ้าเป็น Mythic อะทุกคน ถ้าเป็น Mythic เนี่ยผมว่ามันต้องมีสักตัวหนึ่งลง ซึ่งคงเป็นไอคุ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ ผมมองว่ามันมีโพลเมื่อนานมาแล้วสักพักหนึ่งแล้วนะ ประมาณเดือนกว่าๆมั้งนะครับ คือเขาถามว่าถ้าจะเอาตัวหนึ่งลงจาก Mythic เนี่ยจะเอาเป็นตัวอะไรนะครับ ซึ่งมันอาจจะเชื่อมโยงกันในรอบนี้นะครับ ที่ Neo Egoist League กำลังจะมานะครับของอิซางินะ ก็อาจจะเป็นไอคุตกไป Legend นะครับ แล้วก็ตัวของอิซางิขึ้นมาเป็น Mythic ตัวใหม่นะครับ ก็ต้องรอดูนะครับว่าจะใช่หรือเปล่านะ คือผมแค่คาดเดาไว้เฉยๆนะครับ ก็ตอบยากแฮะ แต่ผมคิดว่าคงใช่นะ ผมคิดว่านะครับ คือมันก็มีโอกาสทวน แต่ว่าผมไม่รู้ว่าไอคูจะตกไหมนะ แต่ว่าที่แน่ๆผมว่าอิซางิ Neo Egoist League อะนะครับ ยังไงก็ต้องเป็น Mythic ไม่ก็ Legend นะครับ ซึ่งผมว่า skill ที่จะมีคือมี Two Gun Direct Volley แน่นอนหนึ่งอย่างนะครับ แล้วก็จะมี Meta Vision นะ ที่ผมคาดเดาไว้นะครับสอง skill นะนะครับ มีประมาณนี้ คือ Two Gun Direct Volley มาแน่นอนนะครับ ส่วน Meta Vision เนี่ย มันยังไงก็ต้องมีทุกคน ถ้าเป็นภาค Neo Egoist League อิซางิใช้เป็น โอ้โห ใช้ทุกตาทุกคน ถ้ามันไม่มีนี่แปลกอยู่นะครับสำหรับ Neo Egoist League อิซางินะนะครับ แล้วก็ต่อไปตัวของคุโรนะนะครับคุโรนะเนี่ยมันจะเป็นตัวในมังงะนะทุกคน ซึ่งในเรื่องมันก็โผล่แหละ ถ้าผมจำไม่ผิดในเรื่องก็โผล่นะ แต่ว่าเด่นๆในเรื่องนะจะออกในมังงะนะครับ ซึ่งผมจะไม่ spoil อะไรนะครับในคลิปนี้นะครับ คือผมจะบอกแค่คร่าวๆว่าคุโรนะเนี่ยตัวมันจะ feel คล้ายๆฮิโอรีนะครับ จะเป็นสาย support นะครับ คือแค่นั้นพอนะครับ เพราะว่าเออเด่นเรื่องเลี้ยงบอลนะครับกับ support เพื่อนโอเคนะครับ คือไม่ได้ spoil อะไรเยอะนะครับ มันนับว่า spoil ไหมวะถ้ามันนับว่า spoil ก็ผมก็ขออภัยนะครับ ยกมือไหว้เลยนะครับ <laughs> นะครับก็คือผมพยายามอยากพูด เอออยากพูดคร่าวๆว่าผมคิดอะไรไงนะครับ โอเค ซึ่งตัวของคุโรนะนะครับ ผมเดาไว้ว่าไม่ Legend ก็ Epic นะครับ คงไม่ถึง Mythic ทุกคนนะครับ ซึ่งผมเดาไว้ว่าจริง ๆ อ่ะ ไม่งั้นอ่ะ ถ้าในตอนจบนะ สมมุตินะ เอ่อไอคุตกมา Legend เท่ากับ Legend จะมี ห้า ตัวใช่ไหม แล้วก็ไอตัวของ Neo Egoist League ขึ้น Mythic นะครับ ก็จะเป็น Mythic ห้า Legend ห้า ใช่ไหม แล้วก็ตัวของ อ่าคุโรนะอาจจะเป็น Epic get ไหมทุกคน ก็คือคุโรนะมาอยู่ Epic นะครับ ส่วนไอคุตกมา Legend นะครับ แล้วก็อิซางิ Neo Egoist League เนี่ยนะครับ จะเป็น Mythic อันนี้คือที่ผมคาดเดาไว้ มันมีโอกาสเป็นทุกคน แต่ว่าคืออย่างที่ผมบอกไปนะครับ มันเป็นการคาดเดาของผมเองนะครับ ก็คือไม่รู้ว่ามันจะอะไรยังไงนะนะครับ คือมันอย่างที่ผมบอกไป คือมันไม่มี spoil อะไรเลยนะครับ คือเขาแค่ leak มาให้เฉยๆนะครับ คืออันนี้คือผมทำหลังเกม spoil เลยนะครับ ก็คือนั่นแหละนะครับ คือเกม spoil ปุ๊บผมลงเลยนะครับ ส่วน คือผมที่แน่ยังไงไม่ใช่ World Class ทุกคนยังไงก็ไม่ใช่ World Class ผมกล้าการันตี สรุปออก World Class ผมกรี๊ดเลยนะครับคือ นั่นแหละ <laughs> โอเคผมเดาไว้ประมาณแบบที่ผมพูดก่อนหน้านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปไม่นานนะจริงๆคลิปนี้มันต้องไม่นานอะไรเลยนะมันแป๊บๆก็จบนะคือผมพูดย้ำอีกอย่างหนึ่งอิซางินะปัจจุบันตอนนี้คนละตัวกับอิซางิที่กำลังจะเข้านะนะครับคือไม่ไม่จำเป็นต้องเก็บนะใครอยากเก็บนะครับแต่แบบนั่นแหละผมพูดเตือนไว้ก่อนนะครับว่ามันคนละตัวนะครับยังไงก็ต้องหาพร้อมกันทุกคนอยู่ดีนะครับ โอเคก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันทุกคนนะครับ ก็ นั่นแหละนะครับใครคิดเห็นอะไรยังไงก็มาแชร์ๆกันได้นะครับส่วนโฟโฟอันนี้ก็ไม่มีหลุดนะครับว่าจะมีโฟอะไรใหม่นะครับ เออผมขอทิ้งท้ายนิดนึงนะครับคือเรื่องของไซที่หลายคนพูดนะครับก็คือมันก็แต่งแบ่งกันเป็นสองเสียงเลยทุกคนแต่ส่วนใหญ่จะไปทางผิดหวังมากกว่านะคือพูดตามตรงว่าพวกผมก็นิดนึงนะครับเรื่องของซาเอะเนี่ยนะครับคือ มันก็น่าผิดหวังอะทุกคนคือทุกคนอาจจะคาดหวังคือผมพูดตรงๆว่ายอดวิวคลิปผมดีดมากอะคลิปซาเอะ World Class นะเพราะว่าคนให้ความสนใจกันเยอะมากนะและทีนี้ก็คงมีคนหวังเยอะแหละพูดตรงๆนะครับว่า คนคงหวังกันเยอะนะครับก็ผิดหวังกันละนาวนะครับคือ skill มัน ก็เข้าใจแหละมันอาจจะเป็นการสมดุลของ skill ด้วยทุกคนผมเพิ่งนึกขึ้นได้นะครับก็คือแบบ skill ซาเอะมันมีตั้งเจ็ดปะนะครับคือ skill มันเยอะอยู่แล้วอะและทีเนี้ยเหมือนกับว่า พอแบบถ้า skill ยิงมันโหดอีกอะซาเอะมันจะเป็นตัวที่เก่งเกินไปเขาก็เลย ปรับ skill ยิงซาเอะให้กระปิบกระปอยอย่างนั้นนะด้วย <laughs> นะก็ ก็นั่นแหละนะใครคิดเห็นอะไรไงก็มันอยู่ที่มุมมองนะของแต่ละคนนะบางคนก็โอเคบางคนก็ชอบนะบางคนก็เออแต่ส่วนใหญ่ไปทางผิดหวังจริงๆผมเห็นคอมเมนต์ไปทางเดียวกันเยอะนะผมก็นิดนึงผมพูดตรงๆว่าพวกเราอาจจะคาดหวังกันเยอะไปนะครับแล้วแบบพอแบบคาดหวังปุ๊บมันออกมาไม่ตามหวังนะเออก็ช่างมันนะ ก็ส่วนเรื่องไกเซอร์ทุกคนผมจะพูดทุกอัปเดตว่าคงไม่มีหวัง นะครับคือผมรอกันตั้งแต่เกมอัปเดตนะครับแบบเกมอัปเดตแรกๆอ่ะทุกคนอย่างตอนเนี้ยคือไกเซอร์ยังไม่ไม่โผล่หัวมาเลย นะครับซึ่ง ไกเซอร์ผมคิดว่าคงมีโอกาสแต่ว่าก็คงไม่ใช่เร็วๆนี้ทุกคนเพราะไหนจะคุโรนะกับอิซึงิอีกนะครับ โอเคก็คลิปนี้นานแล้วครับจริงๆมันไม่เกี่ยวกับซาเอะด้วยซ้ำนะแต่ว่าผมอยากจะพูดนิดนึงนะครับเพราะว่ามันไม่มีโอกาสได้พูดในคอมเมนต์นะเพราะว่าผมอยากพูดให้ทุกคนฟังพร้อมกันนะเพราะถ้าผมเขียนในคอมเมนต์ผมต้องตอบทุกคอมเมนต์นะนะครับโอเคครับนะก็เป็นว่านะสำหรับคลิปนี้นะก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะขอขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนถึงตอนนี้มากเลยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ